เปียกหมดเลย
เดี๋ยวหนูไปเบิกรถมาให้ใหม่พี่รอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ได้เอ้ยเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ดีกว่าเอ้ยแต่หนูจะเป็นไข้ไหมอ่ะ
อืม
พี่กลัวหนูเดินในป่าแล้วมันจะเป็นไข้อ่ะ
โอ้ตายพ่อคุณเอ๋ย
มัน มันหายากนะไข้ป่า
บอกให้มา แล้วก็ไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวันรักคือตะวันตะวันอีอี ค่ะ
โอเคพี่เห็นหนูแล้ว จ๊ะเอ๋ โอ้ไปทำอะไรมานี่เลือดเต็มตัวเลย
หนูไปฝึกขับรถมาค่ะ
ฝึกขับรถไปฝึกขับรถท่าไหนทำไมเลือดเต็มตัวขนาดนี้ล่ะ
ใช่ หลายท่าเลยค่ะ
หึ
หมายถึงตีลังกาด้วย
อ๋อ
หนูพูดไม่เคลียร์หรอขอโทษค่ะ
ตอนนี้จะไปไหนต่อไหมครับเนี่ย
พี่จะไปไหนหรอ
พี่ว่าจะไปเที่ยวเกาะจะไปเอาเขี้ยวเสือน่ะ
ผ่านตรงนี้ก็ได้มะ หนูก็กำลังอยากยิงเสืออยู่พอดี
งั้นไปด้วยกันไหม
เขาชวนหนูอะ เอ่อพี่จะสะดวกคะ
สะดวกดี
ไปค่ะ ไปด้วยก็ได้ค่ะถ้าพี่สะดวก
แต่ว่ามันมันเหนื่อยนะพี่กลัวหนูเหนื่อยอ่ะ
หนูเหนื่อยเหรอ
ใช่พี่กลัวหนูเหนื่อย
หนูไม่เหนื่อย
มันต้องวิ่ง
หนูโอเคเลยหนูก็ช่วยพี่ก็ได้
อ่าหนูแล้วหนูหิวไหม
หิวค่ะ
เอายำแซลมอนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เก็บไว้กินเลย
ถ้าหนูหิวก็บอกพี่ได้นะ
ถ้าหนูหิวก็บอกพี่ได้นะ
เฮ้ยข้างหลังเอาไปก่อนดีเฮ้ย
ถ้าหนูหิวก็บอกพี่ได้นะ
ค่ะ นั่นหนูเห็นหนูจะบอกนะ
พี่ก็บอกอย่างนี้หลายคนอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ไม่และตัวอันนี้ผมไม่เคยพูดกับใครนะครับคุณเวกัส
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับสาบานนะสามนิ้ว
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าที่ผมเคยฟังมามันน่าจะอีกคนหนึ่งครับอ๋อโทษที
หนูว่าพี่ทอยไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นหรอกค่ะ
ใช่พี่ไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกพี่แบบไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้น
พี่ทอยไม่น่าเจ้าชู้นะคะหนูว่าพี่ทอยก็น่ารักมากกว่า
หนูก็น่ารักเหมือนกัน
<laughs> ไม่หรอกค่ะหนูว่าหนู ไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก
ไม่รู้แหละแต่ในสายตาพี่หนูน่ารักเสมอ
อันนี้จะเขาพูดนะ แล้ว พี่จะไป เลยไหม
ไปเลยก็ได้หนูมีเจ็ตสกีอยู่ใช่ไหมหรือว่าจะนั่งนั่งกับพี่
นั่งกับพี่ได้เหรอ
ได้สิ
เรือน่าจะพังค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมีคนยืมไป
งั้น ก็ไปลำเดียวกับพี่ก็ได้แต่ว่าพี่ขี่ซิ่งนะ
แล้วมันมีที่จับไหมคะ
ไม่น่าจะมีนะเจตสกีไม่มีที่จับอะนอกจากจะดึงเสื้อพี่ไว้ก็ได้
แล้วถ้าเสื้อพี่ขาดอะ
ถ้าเสื้อขาดเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่เอง
แล้วหนูร่วงไหมอะ
ถ้าหนูคว้าเสื้อขาดหนูก็จับเอวพี่ก็ได้
แล้วพี่ไม่เจ็บกระจี้เหรอ
หนูก็จับเฉยๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะกระจี้ไงจับเฉยๆพอจับแค่ไม่ให้ตกอ่ะหรือไม่ถ้าหนูกลัวตกหนูก็จับแน่นๆก็ได้
ได้ค่ะ
ไป
หนูขอโทษนะคะเรือเรือหนูมันพังอะ
ไม่เป็นไรพี่เป็นคนชวนหนูพี่ก็ต้องพาหนูไปสิ
แล้วพี่ทอยไม่หิวเหรอ
พี่ทอยก็ หิวนิดนึง
อืมทำไมต้องชื่อพี่ทอยด้วยล่ะคะ
ตอนเด็กๆพี่คงจะชอบเล่นของเล่น ก็เลย โดนตั้งชื่อว่าทอยว่าพอโตขึ้นมาแล้วก็เป็นของเล่นของใครหลายๆคนนะ เล่นโยนโยนทิ้งขว้างอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ พี่อาจจะดีไม่พอสำหรับใครในหลายๆคนมั้ง
เหมือนชื่อหนูเลยอ่ะหนูชื่อขนมหวาน ทุกคนก็คงเห็นหนูเป็นอาหารว่างอ่ะ หลังกินหลังกินข้าวอ่ะแต่คงไม่ใช่อาหารหลัก เขาก็เลยมากินเล่นมั้งคะแล้วก็ไป
แต่พี่ชอบกินขนมทุกวันเลยอะ
แต่หนูก็ไม่ได้บอกพี่ว่าหนูก็ชอบเล่นของเล่นนะแต่หนู ไม่เล่นกับความรู้สึกพี่หรอก <laughs> ท่าโดดน้ำ
พี่โก้ลงมาดิ
อ้าว
ผมขับเองพี่อุ้มมันไปเลย
ให้พี่อุ้มไหมตัวหนักไหมเนี่ยเราอะ
พี่จะอุ้มหนูเหรอ
ใช่พี่กลัวเราตกเรือ
อ๋อโอเคค่ะ ไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักครับตอนแรกกิ๊กคิดว่าจะหนักกว่านี้ น้ำหนักเราเท่าไหร่เนี่ย
พี่คิดว่าหนักเท่าไหร่นะคะ หนูจะสั่งข้าวให้พี่อุ้ม
น่าจะประมาณสี่สิบอะครับ
วี
ใช่ไหม
สี่สิบก็วีแต่จ้างแล้วล่ะ หนักสี่สิบสี่ค่ะ
ตัวเบาหวิวเลย พี่ลืมบอกไปนะว่าน้องพี่มันก็ขี่ซิ่งเหมือนกันเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหนูจะไม่ร่วงใช่ไหม
ไม่ไม่ร่วงแน่นอนพี่รับประกันเพราะว่า พี่อุ้มไว้แน่นมาก น้ำมันกระเด็นใส่หนูไหมอ่ะ
กระเด็นค่ะเต็มเลย
เดี๋ยวถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูเช็ดได้
อุ้ยไม่เป็นไรพี่พาพี่พาหนูมาเปียกอ่ะเดี๋ยวพี่เช็ดให้
พี่เอาผ้ามาด้วยเหรอ
ใช่พามาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าหนูหนาวเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาสูตรให้ก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันเปียกอ่ะ
เกินไปปะ อุ๊ย ขอบคุณจังอ่ะ น่าจะต้องให้หนูลงก่อนค่ะ พี่ไม่เคยอุ้มใครหรอ ทำไมถึงไม่รู้
ไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคยเอ้าตกน้ำอยู่ดี
<laughs> โอ้โห
โอ้เปียกหมดเลยแล้วพี่เอาผ้ามาเช็ดให้นะแป๊บนึง
คันที่เอาผ้ามาเช็ดให้หนูด้วย อุ๊ย
ตัวเปียกหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมันจะแห้งไหมเนี่ยพี่ขอโทษนะพาลงน้ำ
แค่มีคนเป็นห่วงหนูก็โอเคแล้ว
พี่กลัวหนูไม่สบาย
หนูไม่สบายก็ต้องให้พี่ทอยไปดูแลแล้วล่ะ เพราะว่าพี่ทอยพาหนูจมน้ำ
ได้ถ้าเกิดว่าไม่สบายก็ถ้าเกิดว่าแบบเริ่มตัวร้อนไม่สบายก็บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะไปดูแลเราจะคอยซื้อยาคอยเช็ดตัวให้
ขอบคุณครับ
ไปเราไปเช่าปืนกันหนูอุ๊ยฝนตก
หนูชอบคนไม่ได้อ่ะ
เอ่อหนูมีเงินติดตัวไหมอ่ะ
อย่าจนต่อหน้าเขา อุ๊ย หนูไม่มีตังค์
พี่ก็ลืมกดตังค์มาเผื่อเลยอ่ะตอนนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าบาท
งั้นหนูมาเป็นกำลังใจให้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ว่าไปขึ้นรถกันดีกว่าจะไม่สบายอ่ะเมื่อกี้เพิ่งลงน้ำทะเลมามาโดนฝนอีกแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอารถมาให้นะ
พี่ทอย มีดแทงกลางหัวใจเลยนะ
พี่ไม่ค่อยเห็นเสือเลยอ่ะเราเห็นไหม
นี่ไง หนูเห็นแล้วข้างหน้า แต่หนูไม่มีปืนนะ พี่ไปชนให้หนูได้ไหม เลี้ยวซ้าย ตรงไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวาอีก ขวาอีกนิด ขวาอีกหน่อย ตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีกนิด ซ้ายอีกนิดนึง ตรงไปอีก ตรงไป ตรงไปค่ะอ้ามันหายไปแล้วอ่ะ อ้าตรงไป พี่ทอยพูดไปเลย อ้าฮ่าชน ไปแล้วอ่ะ มันไปไหน
เอา
มันไปไหนแล้วอ่ะ หนูไม่ถูกกับเสือจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาเสือเองนี่ไงพี่เจอละ
ข้าง
<laughs> เออพี่ยิงไม่โดนอ่ะโทษที
อ้าว กำลังจะชมเลยจริง
เอ้ามันลงน้ำตายเฉยเลย
เอ้าสรุปมันโดนหรือไม่โดนคะ
มันไม่โดนแต่มันวิ่งลงน้ำ
เอารองเท้าหนูเวลามันเปียกน้ำมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
พี่ยังเห็นเป็นสีแดงอยู่เลยนะ
หนูเห็นเป็นสีเหลือง
แล้วหนูออกมาจากฝนอย่างนี้ไม่กลัวเป็นไข้เหรอคะ
กลัวทำไมคะเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปดูแลอยู่ดี
เดี๋ยวมันจะไม่สบายตัวหนูไง
สบายใจก็พอ
ตากฝนมันเนี่ยมันจะเป็นไข้ป่า มันจะหายยากแต่ตากฝนบ่อยนะเดี๋ยวพี่เป็นห่วง
จริง
ให้พี่เป็นไข้คนเดียวก็พอแล้ว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่เป็นไข้แล้วใครจะดูแลพี่อ่ะ
พี่เป็นไข้แล้วหนูดูแลพี่ไหมล่ะ
ก็พี่มาดูแลหนูก็จะไปดูแลพี่ไง ไม่ไหวแล้ววะ
ฝนตกแล้วมันมองยากมากเลยอ่ะพี่อยากให้เสือมันเกิด
ไม่ไหว
มันเกิดตัวเดียวเองอะแล้วก็ต้องมาขี่รถไล่หา แล้วพอเราหาแบบไม่เจอมันก็วิ่งออกข้างนอกแล้วมันก็หายไป
ไม่เป็นไรค่ะเรายืนรอก็ได้ค่ะยืนรอเสือก็ได้
เรายืนรอได้เหรอ
ยืนได้ก็อยู่กับพี่ไง
พี่เคยอยู่กับพี่แล้วอ่ะมันไม่เกิดอ่ะพี่ต้องขี่รถตามหามันเองอ่ะ
พี่ลองไม่ตามหาเลยคะ ได้แล้วเหรอคะ
ได้หมู
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหนังสัตว์ไปด้วยก็ได้ถ้าเกิดว่า
ถ้าพี่ไม่อยากได้เขี้ยวเสือพี่ลองดูเขี้ยวหมูก็ได้นะคะ
มัน ใช่แต่เคี่ยวหมูมันก็อันใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันเก็บไม่ได้อ่ะ
หนูเจอเสือแต่หนูช่วยยิงไม่ได้อะถ้าตีมันจะตายไหมคะ
ตายแต่ว่าอย่าไปตีเลย <laughs> อืม
มันจะกัดเหรอ
ใช่มันจะกัดหนูจะโดนแบบเสือกัดแล้วมันจะเป็นแผลหนูกลัวแผลไหม
หนูไม่กลัวหรอกแต่หนูกลัวความเจ้าชู้มากกว่า
ถ้าเรื่องนั้นน่ะแถว
อ๋อหนูเห็นเสืออยู่ในน้ำอ่ะพี่ทอยหนูขอขับหน่อยได้ไหมคะ
ได้
หนูไม่รู้ว่ามันพ้นสายตาหนูไปหรือยังมันน่าจะฮะอ๋อหนูเห็นพอดีเลย อันนี้อันนี้ อ้ามันลงน้ำ
<gasps>
อ้าพี่ทอยลงน้ำมันลงน้ำมันดับแล้วเราก็ไม่
เราเนี่ยแหละ
แล้วมันก็เก็บไม่นานด้วยไม่นานหนูขอโทษ
เราเนี่ยแหละลงน้ำ เสือลงน้ำหรือรถลงน้ำ
ลงทั้งเสือทั้งรถแล้วก็ไม่ได้เคี้ยวด้วย
เปียกหมดเลย
เดี๋ยวหนูไปเบิกรถมาให้ใหม่พี่รอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ได้เอ้ยเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ดีกว่าเอ้ยแต่หนูจะเป็นไข้ไหมอ่ะพี่กลัวหนูเดินในป่าแล้วมันจะเป็นไข้อ่ะ
อืม โอ้ตายพ่อคุณเอ๋ย
มัน มันหายากนะไข้ป่า
จริงเหรอหนูไม ไม่เคยเป็นอ่ะ
พี่ก็ไม่เคยเป็นเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ทอยรอตรงนี้แหละหนูไปเอามาให้ เพื่อพี่แค่นี้หนูทำได้ค่ะ ไม่เป็นไร
แต่พี่กลัวหนูเหนื่อยอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่อุ้มไปได้ไหมอ่ะหนูจะได้แบบไม่เปียกฝนด้วยแล้วกางร่มให้
ก็ได้ค่ะ พี่จะเหนื่อยไหมนะ
ไม่เหนื่อยหรอกตัวหนูเบาๆเอง
โอ้ยหน้ากับร่มสินเสมอมาก ตัวหนูเบามากเลยเหรอ
ใช่ตัวหนูเบาหวิวเลย
เบาหวิวเลยเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ปากหวานปะเนี่ย งั้นหนูกินเพิ่มอีกนะ
หนู หึกินอะไร
ก็กินให้มันอ้วนๆ
ประมาณนี้แหละกำลังดีแล้ว
เอา
เดี๋ยวจะกลายเป็นไอ้เต้าอ้วน
ก็เป็นไอ้ตา
จะกลายเป็นไอ้เต้าหมู <laughs> ทำเสียงประกอบด้วย
หนูไม่กลัวหรอก
ว่าไงครับได้ครับ หนู
เราจะต้องกลับไปขายยากันแล้วเหรอคะ เฮ้ย ไม่สิ
ไปจก
ไป ปูนเหรอ
ใช่ รถเราเพิ่งลงน้ำไว้เมื่อกี้นี้
งั้นหนูขอไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ใครอ่ะ
ขนมแต่น
น้องขนมแตน
ขนมหวานค่ะ
ทอยจำคนผิดหรือเปล่า
<laughs> สวัสดี สวัสดีค่ะ
ไม่ก็ตอนนั้นเขาบอกผมว่าชื่อแต่นไงผมก็เลยเอาผสมกันเลยเนี่ยผมว่าชื่อขนมแต่นมันก็น่ารักดี
โอ้หนูชื่อขนมหวานค่ะ
ทำไมคุณทอยต้องอุ้มเขาอย่างนั้นเนี่ย
ผมกลัวเขาเปียกฝนไงผมก็เลยกางร่มให้เขา
อันนี้เขาใช่คนแรกหรือเปล่าที่ทำอย่างเงี้ย
คุณเอ็มจีเคยเห็นไหมล่ะครับ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับโอเคผมว่างั้นผมจะมีที่นั่งไปไหมนี่
มีข้างหลังยังว่างเดี๋ยวผม
แบกเขาข้างหน้ามันได้เหรอ
หนู ให้หนูแต่นนั่งข้างหน้าผมก็ได้
อ๋อได้ได้
จริงๆ ปล่อยหนูก่อนก็ได้นะคะ พี่จะได้ไม่เหนื่อย
ทอยกลัวรองเท้าหนูเปียกหรือเปล่า
กลัวทั้งตัวกลัวเขาเป็นไข้ไม่สบายไงแบบเป็นห่วง
โอ้ตายแล้
ผมพามาแล้วผมต้องดูแลหรือว่าหนูอยากลงเดิน
ว แล้วแต่พี่เรากันหนูไม่อยากขัดใจพี่แต่ถ้าพี่ไม่เหนื่อย
ร่วมด้วยคุณยวน
หนูกลัวพี่เหนื่อยเฉยๆ
โอเคผมบอกมาละ
สำหรับหนูแค่นี้อ่ะพี่ไม่แน่หรอก
แล้วทำไมถึงฝนมันตกอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะน่าจะพายุเข้าอ่ะคุณเอ็มจีช่วงเนี้ย
เออผมว่าอย่างนั้น
ผมกลัวเด็กน้อยไม่สบายเนี่ย
หนูเป็นเด็กเหรอ
ตกทั้งวันเลยนะเนี่ยคุณทอยวันเนี้ยทอยรู้เปล่า
รู้ดิผมก็เห็นอยู่มันตกตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันนานแล้วอะแล้วพอขี่เรือมาถึงเกาะปุ๊บมันก็ตกอีกรอบหนึ่ง
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
ใช่ผมก็มองอะไรไม่เห็นเหมือนกันมืดไปหมดเลยหนูกลัวไหม
หนูกลัวฟ้าร้องค่ะ <laughs>
พี่อนุญาตให้เอาเสื้อพี่ไปปิดตาได้เลยนะถ้าเกิดว่าฟ้ามันแลบอะ
ฉันกลายเป็นน้อนหนุ่ม แน่นอน ฉันกลายเป็นเด็กอ่อนโยน เป็นเด็กน้อย ที่โดนฝนไม่ได้ทั้งที่ตอนซ้อมอาวุธก็คือตากฝนแทบตายแต่ไม่เป็นไร
หนูเคยเห็นวาฬไหมวาฬเกยตื้น
แล้วพี่เคยเห็นไหม
พี่ไม่เคยเห็นเลยนี่แหละพี่เพิ่งจะมาเห็นที่นี่แหละ
พี่ รู้ไหมว่าทำไมวานมันถึงเกยตื้น
ไม่รู้เลยแล้วหนูรู้ไหม
เพราะมันไปหลงเชื่อใจคนไง มันเชื่อใจคนผิด น่าสงสารมันนะคะ
ใช่มันน่าสงสารมากๆเลย
หนูไม่อยากเป็นเหมือนวานตัวนี้เลย
มันจะไม่มีวันนั้น